ตอนที่ 282 เปลี่ยนแปลง หานลี่ได้ยินประโยคนี้ ถึงแม้ว่าการแสดงออกจะเป็นท่าทางการตกตะลึง แต่ความจริงแล้วกลับไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้น รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้8-9 ส่วน ว่าจะถูกสิ่งที่เรียกว่าตำนานของหญิงสาวบริสุทธิ์ ทำลายหญิงสาวที่น่าสงสารนี้ไปไม่เบา บรรดาเหล่าคุณชายที่อยู่ในห้องรับแขก ได้ยินว่าคุณหนูเปี่ยวจะมา ชั่วขณะนั้นใบหน้าก็เผยสีหน้ามีความสุขพลางกระซิบกันไม่หยุด แววตายังพากันเผยแววตารอคอยออกมา นี่จึงทำให้หานลี่เห็นแล้วรู้สึกตกตะลึงในใจไม่น้อย แต่ต่อจากนั้นก็ถึงบางอ้อ เดาสถานการณ์ถูกในทันที เกรงว่าคุณหนูเปี่ยวคนนี้จะหน้าตางดงามราวกับหยกสินะ ขณะที่หานลี่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงของสาวรับใช้ และหญิงสาวที่สวมอาภรณ์สีขาวคนหนึ่ง เดินเข้ามาจากด้านนอกของห้องรับแขก ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะหน้าตาสวยงดงามสงบเงียบแบบสุดๆ แต่ร่างทั้งร่างต่างก็เผยความมีเสน่ห์อันร้อนแรงที่อธิบายไม่ถูกออกมา รูปแบบของความใสสะอาดและเรียบร้อยกระแทกใจผู้คน ทำให้บุรุษส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องรับแขก เห็นแล้วต่างก็มีปฏิกิริยาอยากโอบกอดนางเอาไว้ในอ้อมแขน ด้วยความรักและทนุถนอม ส่วนเจ้าพวกเด็กที่ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนั้น ดวงตาคู่นั้นก็ยิ่งเบิกโพลง ต่างจ้องมาอย่างรุนแรงไม่หยุด ดูแล้วเหล่าคุณชายจากตระกูลฉินต่างก็หลงรักคุณหนูเปี่ยวคนนี้มานานมากแล้ว แต่ตอนที่หานลี่เห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนี้อย่างชัดเจน แววตาก็เผยแววตกตะลึงออกมาเล็กน้อย ใบหน้าโง่เขลาสลายหายไปอย่างกระทันหัน โชคดีที่หลังจากตอนนั้นหานลี่ยับยั้งจิตใจของตัวเองเอาไว้ได้ และดึงสีหน้าให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ล้วนเป็นเพียงแค่ชั่วพริบตาเท่านั้น และสายตาของทุกคนต่างก็ตกไปอยู่บนร่างของหญิงสาวที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องรับแขก มิเช่นนั้นคงเกือบจะเผยพิรุธออกมา ทว่าในเวลานั้น ในใจของหานลี่กลับเปรียบเสมือนคลื่นลูกใหญ่ที่ซัดสาดไปมา ขึ้นลงไม่แน่นอนอย่างไรอย่างนั้น คุณหนูเปี่ยวคนนี้ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของหญิงสาวที่เผยออกมา แต่จากดวงตาคู่นั้นที่เต็มไปด้วยสติปัญญา และใบหน้ารูปไข่ที่งดงามแล้ว หานลี่มองปราดเดียวก็จำคุณหนูเปี่ยวคนนี้ได้ คาดไม่ถึงว่าจะคือคุณหนูรองจากจวนม่อที่ได้พบหน้ากันเพียงไม่กี่ครั้ง สาวงามที่ชื่นชอบค้นคว้าเกี่ยวกับการแพทย์ ม่อเฟิงอู่ เมื่อม่อเฟิงอู่เดินเข้ามาในห้องพลันถูกทุกคนเหลือบมอง ใบหน้าที่แดงระเรื่อน้อยๆ นางจึงก้มศีรษะลงโดยอัตโนมัติ แน่นอนว่าไม่เห็นหานลี่ที่นั่งถัดมาจากฉินเหยียน ฉินเหยียนเห็นชนรุ่นหลังพวกนี้มีท่าทางเหมือนอาวุธที่ใช้การไม่ได้ ในใจก็รู้สึกหงุดหงิดแบบสุดๆ แคกแคก หลังจากที่กระแอมแรงไม่กี่ครั้ง ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม ชายหนุ่มที่เคลิบเคลิ้มไปกับความงดงามของม่อเฟิงอู่ถึงได้สติและดึงสายตากลับมา พลันพากันทำท่าเป็นสุภาพบุรุษผู้มีคุณธรรมเที่ยงตรง เพราะพวกเขากลัวว่าผู้นำตระกูลท่านนี้จะโกรธเข้า ผิงเอ๋อมานั่งกับน้า ฮูหยินสามที่มีความคิดละเอียดถี่ถ้วนรีบแย่งร้องเรียกขึ้น ทำให้ม่อเฟิงอู่มาอยู่ข้างกายนาง ขอบพระคุณน้าสาม ม่อเฟิงอู่เอ่ยขอบคุณหนึ่งประโยคด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและนุ่มนวล พลันเดินมาหาฮูหยินสามที่ท่าทางเรียบร้อยกระแทกใจผู้คนพลางนั่งลง ผิงเอ๋ออย่าเอาแต่อยู่ในห้อง นั่นจะทำให้จิตใจของเจ้ารู้สึกไม่ดี ออกมาเดินข้างนอกบ่อยๆจะดีกว่า เห็นได้ชัดว่าฉินเหยียนเห็นอกเห็นใจม่อเฟิงอู่เป็นอย่างมาก น้ำเสียงอ่อนโยนเป็นอย่างมาก ขอบพระคุณลุงเขย ผิงเอ๋อทราบแล้ว ม่อเฟิงอู่ยังคงไม่เงยหน้าขึ้น ท่าทางว่านอนสอนง่าย เฮ้อ ฉินเหยียนเห็นเช่นนั้นก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ ทุกครั้งที่หลานสาวคนนี้รับปากอย่างเชื่อฟังนั้น แต่พอกลับไปก็ยังคงทำตามแบบเดิม ฉินเหยียนเองก็จนปัญญาแล้ว แต่ต่อจากนั้นเขาก็นึกเรื่องอะไรขึ้นมาได้ จึงชี้ไปที่หานลี่พลางแนะนำกับม่อเฟิงอู่ ผิงเอ๋อ ข้าจะแนะนำคนให้เจ้ารู้สักหน่อย นี่คือหลานหานลี่ เป็นลูกหลานของอาวุโสผู้มีพระคุณเป็นอย่างมากคนหนึ่งของลุง เจ้าก็มาพบสักหน่อยเถิด หลังจากนี้ก็ต้องเรียกเขาว่าท่านพี่แล้ว ความสนใจทั้งหมดของหานลี่ต่างก็ตกไปอยู่ที่การกระทำของม่อเฟิงอู่ เมื่อหญิงสาวคนนั้นได้ยินคำว่าหานลี่สองคำนี้ คาดไม่ถึงว่าร่างกายจะสั่นไหวเล็กน้อย ชั่วขณะนั้นก็รู้สึกแน่ใจ หลังจากผ่านไปไม่นาน ม่อเฟิงอู่ถึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงาม ครานั้นใบหน้าที่กระแทกใจผู้คนแบบสุดๆนั้นกลับเรียบเฉย หลังจากที่ริมฝีปากบนและล่างสัมผัสกันพลันมีเสียงเรียบๆดังออกมา สวัสดีท่านพี่หาน ราวกับว่าม่อเฟิงอู่จำหานลี่ไม่ได้จริงๆ และเมื่อหานลี่ได้ยินอีกฝ่ายทักทายปราศัยก็ดูเหมือนว่า จะถูกใบหน้าที่งดงามซึ่งเข้ามาใกล้ขนาดนี้ทำให้ตกตะลึงจนใจลอย หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานนั้นถึงได้พูดออกมาอย่างยากลำบากว่า สวัสดีน้องหญิง นี่จึงทำให้ชายหญิงที่อยู่ด้านข้างซึ่งเห็นฉากนี้ต่างก็หัวเราะคิกคักอย่างอดไม่ได้ หลังจากที่ฉินเหยียนกวาดตามองด้วยความเย็นชาแล้ว ต่อมาชั่วขณะนั้นก็เงียบสงัดลง และหานลี่ก็ยังคงมีท่าทางโง่เขลาอยู่แบบนั้น ท่าทางตื่นตระหนกเหมือนไม่รู้จะทำอะไรดีอย่างไรอย่างนั้น เรื่องต่อมาก็เรียบง่ายขึ้นเยอะ ฉินเหยียนก็ประกาศอย่างเย็นชาต่อหน้าทุกคนในตระกูลว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หานลี่จะมาพักอยู่ที่จวนฉินสักระยะหนึ่ง ในช่วงเวลานี้เขาก็คือหนึ่งในคุณชายของจวนฉิน ใครต่างก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ดูแคลนเขาทั้งนั้น มิเช่นนั้นจะต้องถูกลงโทษสถานหนัก เมื่อเอ่ยสองสามประโยคนี้ออกมา ทุกคนในตระกูลฉินต่างก็เริ่มใช้สายตาไม่เหมือนปกติจับจ้องมายังหานลี่ ครานี้ไม่ได้มีเพียงฮูหยินสามเพียงคนเดียว ที่คาดเดาถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงของหานลี่และฉินเหยียน กลางดึกหานลี่นอนอยู่บนฟูกบนเตียงโดยที่ไม่เข้าสู่ภวังค์แห่งนิทรา เขามองตรงไปที่เพดานห้องราวกับว่ากำลังคิดเรื่องที่เก็บเอาไว้อยู่ในใจ ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆมาจากด้านนอก หานลี่ที่แต่เดิมก็ไม่ได้อยู่ในห้วงแห่งนิทรา มุมปากก็กระตุกเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ลึกลับออกมา ต่อจากนั้นหานลี่ก็ชันกายขึ้นอย่างไม่รีบร้อน เปิดประตูออก ด้านนอกมีหญิงสาวที่สวมเสื้อคลุมและผ้าคลุมหน้ายืนอยู่ เมื่อหญิงสาวคนนี้เห็นหานลี่เปิดประตูออกมา ก็เปิดผ้าคลุมหน้าออกทันที เผยให้เห็นใบหน้าน่ารัก นั่นก็คือม่อเฟิงอู่ที่ทำเป็นไม่รู้จักหานลี่เมื่อตอนกลางวัน หานลี่เห็นเช่นนั้นก็เปิดทางให้อย่างเงียบๆม่อเฟิงอู่จึงเดินเข้ามาข้างในอย่างไม่ลังเลเลยสักนิด หานลี่ยืนอยู่ที่หน้าประตูพลางแผ่จิตสัมผัสออกไป ไม่พบการดำรงอยู่ของคนอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนี้ ดูแล้วตอนที่ม่อเฟิงอู่มานั้นคงจะระมัดระวังเป็นอย่างมาก ปิดประตูลงเบาๆ หานลี่จึงหันกลับมาก็พบว่าม่อเฟิงอู่กำลังแกะผ้าคลุมบนร่างออกอย่างไร้ซุ้มเสียง เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่อบอิ่มและมีเสน่ห์ หลังจากนั้นหญิงสาวคนนั้นก็นั่งลงข้างโต๊ะอย่างไม่เกรงใจ จากนั้นจับจ้องมาที่หานลี่อย่างไร้ความรู้สึก หานลี่ถอนหายใจออกมาครั้งหนึ่ง นอกจากหน้าตาของอีกฝ่ายแล้ว เขาก็รู้สึกยากที่จะนำหญิงสาวที่เย็นชาแต่มีเสน่ห์ซึ่งอยู่ตรงหน้า ไปผูกกับหญิงสาวที่อ่อนโยนและรักในทักษะทางการแพทย์คนนั้นที่อยู่ในความทรงจำได้จริงๆ ดูแล้วช่วงหลายปีที่ผ่านมา ม่อเฟิงอู่จะต้องได้รับประสบการณ์ต่างๆมามากมายอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นคงไม่เปลี่ยนแปลงไป เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแปลกหน้าได้ ข้าควรจะเรียกเจ้าว่าศิษย์น้องหาน หรือว่าเรียกว่าท่านพี่หาน หลังจากที่ม่อเฟิงอู่เผยแววตายากที่จะแยกแยะออกมา ก็เอ่ยปากขึ้นด้วยเสียงแหบแห้งเล็กน้อย เรียกข้าว่าหานลี่เถิด แม่นางเฟิงอู่ หลังจากที่หานลี่เก็บอาการกลับมาแล้วก็เอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อได้ยินหานลี่พูดเช่นนั้น สีหน้าของม่อเฟิงอู่ก็เผยความผิดหวังที่สังเกตเห็นได้ยากออกมา แต่ต่อจากนั้นสีหน้าก็ผ่อนคลายลงพลางเอ่ยว่า ข้าไม่รู้ว่าคุณชายหานที่เป็นผู้บำเพ็ญเพียร ทำไมถึงมาปรากฏกายที่เรือนฉิน และก็ไม่อยากสอบถามเกี่ยวกับความลับภายใน ที่ข้ามาแค่ต้องการเพียงขอร้องคุณชายให้เห็นแก่ฐานะการเป็นศิษย์และอาจารย์ของท่านพ่อของข้าในอดีต ช่วยเฟิ่งอู่สังหารศัตรูคนหนึ่งได้หรือไม่ พูดประโยคนั้นเสร็จม่อเฟิ่งอู่ก็ไม่อาจรักษาสีหน้าเย็นชาเอาไว้ได้ นางมองมาที่หานลี่ด้วยความตึงเครียดเล็กน้อย กลัวว่าเขาจะปฏิเสธออกมาภายในคำเดียว ตั้งแต่ต้นจนจบสีหน้าของหานลี่ก็เป็นปกติ ทั้งไม่ได้ปฏิเสธออกมาในทันทีและก็ไม่ได้รับปากในทันที แต่กลับหยิบกาน้ำชาบนโต๊ะที่เพิ่งจะชงเสร็จซึ่งส่งกลิ่นหอมออกมา เทให้ม่อเฟิ่งอู่อย่างเงียบๆถึงได้เอ่ยออกมาหนึ่งประโยคที่ทำให้หญิงสาวคนนี้ตกตะลึง วางแผนจะให้ข้าสังหารเจ้าสำนักเบญจศรีใช่หรือไม่ หลังจากที่หานลี่นั่งลงตรงข้ามกับม่อเฟิ่งอู่พลางเอ่ยอย่างเชื่องช้า มองไปยังใบหน้าหยกที่ประหลาดใจของอีกฝ่ายอย่างไม่รีบร้อน อาการตกตะลึงของม่อเฟิ่งอู่สลายหายไปอย่างรวดเร็ว สายตาของนางมองมาที่หานลี่อย่างประหลาดใจเล็กน้อย หลังจากผ่านไปสักพักถึงจะเอ่ยขึ้นด้วยความเจ็บปวดกลุ้มใจ ดูแล้วศิษย์น้องหานรู้เรื่องจวนม่อแล้วอย่างนั้นหรือ เรื่องอะไรก็ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของผู้บำเพ็ญเพียรอย่างพวกเจ้าไปได้จริงๆถึงแม้ว่าสองประโยคนี้ของม่อเฟิ่งอู่จะพูดออกมาอย่างเบามากๆแต่หานลี่ก็ฟังออกถึงความโกรธเคืองที่แอบซ่อนอยู่ในนั้น และยิ่งไปกว่านั้นความโกรธเคืองนี้คาดไม่ถึงว่าจะมุ่งมาที่เขา หานลี่ครุ่นคิดเล็กน้อยก็เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงเป็นเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงยิ้มบางๆออกมาและเอ่ยปากอธิบาย แม่นางเฟิ่งอู่เข้าใจผิดแล้ว ไม่ว่าจะพูดอย่างไรข้าน้อยก็ยังมีความสัมพันธ์กับจวนม่ออยู่ หากรู้ว่าจวนม่อมีเรื่องยากลำบากจริงๆล่ะก็ เรื่องอื่นก็พูดยาก แต่หากจะทำให้แม่นางสองสามท่านออกมาได้อย่างปลอดภัย และอยู่รอดไปจนชรานั้นหานลี่ก็ทำได้ เมื่อหานลี่พูดประโยคนั้นเสร็จสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นจริงใจอย่างสุดๆเขาไม่ได้กลัวว่าม่อเฟิ่งอู่จะแค้นใจเขา แต่แค่การเป็นแพะรับบาปโดยไม่รู้อะไรนั้นหานลี่ไม่มีทางแบกเอาไว้อย่างไม่มีเหตุผลได้ ม่อเฟิ่งอู่ได้ยินประโยคนั้นของหานลี่ก็แค่ส่งเสียงอืมออกมา สีหน้ากลับมาเป็นเย็นชาดังเดิม และก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เชื่อคำพูดที่เขาอธิบายนั้นจริงๆหรือไม่ หานลี่เห็นเช่นนั้นก็ขมวดคิ้ว หลังจากที่ลังเลเล็กน้อยก็ทำได้เพียงบอกความจริงกับอีกฝ่าย แต่เดิมเป็นเพราะมันเกี่ยวข้องกับโลกของผู้บำเพ็ญเพียรเขาจึงไม่อยากจะบอกอีกฝ่าย ที่จริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นกับจวนม่อนั้นแม่นางฉายหวนเป็นคนบอกข้า ฮูหยินสี่ก็อยู่กับนางด้วย อะไรนะ เจ้าบอกว่าฉายหวนและท่านแม่สี่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากม่อเฟิงอู่ได้ยินก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างไม่อยากจะเชื่อ ใบหน้าขาวสะอาดมีความตื่นเต้นดีใจจนกลายเป็นก้อนสีแดงเรื่อสองก้อน แน่นอนว่ายังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้พวกนางอาศัยอยู่ที่สถานที่ลับสุดยอดที่หนึ่งและไม่เลว หานลี่เอ่ยด้วยเสียงเบาๆ ที่จริงแล้วหลังจากที่เขาหนีออกมาจากป้อมขนนกนางแอ่นในตอนแรก ก็เคยหาข้ออ้าง แอบสอบถามถึงสถานการณ์ของคนธรรมดา หลังจากที่คนของตระกูลเยี่ยนทอดทิ้งเมือง ผลลัพธ์คือ คาดไม่ถึงว่าคนทั้งเมืองจะไปที่หอนภา คนธรรมดาจึงถือโอกาสนี้หนีออกมาจากป้อมขนนกนางแอ่น และม่อฉายหวนแม่ลูกก็หายไปไม่เห็นเงาตั้งแต่นั้น